นะฮะ ก็ไปสอบติดแต่ผมดูแล้วมันไม่ถูกจริตไม่ถูกจริตเท่าไหร่นะฮะ ผมก็ ตอนนั้นก็มีความแค้นด้วยไง เป็นตำรวจเนี่ยมันจะได้ตามล่าคนร้ายที่ปล้น บ้านคุณตาผมเนี่ยมันยังไม่หมดไง ก็เลยมาสอบตำรวจ ไปสอบก็ ตอนนั้นเขาเปิดรุ่น8เขาเรียกนิติศาสตร์รัฐศาสตร์รุ่น8สอบเสร็จเนี่ยจะไม่ได้อยู่ภูธรเลยเขาส่งไปชายแดนหมดเลย ส่งไปเหนือไปใต้อะไรเอ้ยมันก็ไม่อิสระ และเรากำลังไปสอบเรียนต่อปริญญาโทได้ที่มหิดลด้วย ผมก็เลยไม่เอาสละสิทธิ์ตรงนี้ จังหวะที่รุ่น8กับรุ่น9เขาจะนั่นเนี่ยก็ มีเปิดสอบ ภายในเปิดสอบภายในที่กองกำลังพลกรมตำรวจ ไอ้เปิดสอบภายในที่กองกำลังพลกรมตำรวจนี่คือ ถ้าหลักสูตรทุกวัน